ครับกระผมมาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ฮ้อนๆเลยนี่ จับมาก่อนโอ้ยฮ้อนแต่เว้ยโอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนหอยก็ โอ้ฮ้อนฮ้อนคือกัน โอ้โห ปวดปลาร้าโอ้ยเดี๋ยว แบ่งหมูแบ่งหมูในกินโอ้ยแบ่งเลยมันสิตีกันเด้นี่นะนี่ ฉีกเลยฉีกเลยไข่ต้มโอ้โห เนี่ยไข่ต้มผักบางที่ละผักอ่ะเอียงนี่
ตำซั่วตำซั่ว
ตำซั่วป่ะมึงผักเลยพี่น้องเลย ผักนี่
หาใจหาใจ
ล้นล้นปลามาเลยครับมาจากปลาเต็มๆเลยนี่ มีกองนึงข้างนี้ แซ่บป่ะครับ นั่นเป็นไงเป็นไง
สุดยอดครับ
หายใจในไหมล่ะเดี๋ยวมันติดใจขาดได้เว้ย
ไก่ทอดไก่ทอด
ว่าเหือที่แรก
ครับผมโอ้โหมีแต่ FC กันทั้งนั้นเลยมากินน้ำกัน ครับคันกินหลายคนแซ่บนะครับเพิ่นว่ากัน มีเงินหลายๆไปซื้อของกินผู้เดียวเสื้อรถ บ่แซ่บ แต่กินน้ำกันนี่โอ้ย ของสำนีแหละครับลงทุนบ่กี่ร้อยแล้วครับรวมอุปกรณ์แล้วค่า เป็นงบไปยังไงกันบ่กี่ร้อย มะละกอก็มีเครื่องมีหยังก็มีพริกมี อุปกรณ์เนาะครับเนาะเพราะว่าสั่นบ่ได้กินง่ายๆได้ตำแต่หมูซื้อมันบ่แซ่บเด้ <laughs> ชูรสก็ต้องใส่ ปลาร้าขวดก็ต้องมีครับ ข้าวเหนียวนี่ต้อง สุดยอดแล้วครับ
มา
มาเลยครับเด้อ
เด้อ
มาเลยครับตอนนี้ ขอเบิ่งหน้าเบิ่งตากันได้ให้เบิ่ง
ทั้งสองเลย
ครับมาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกัน <laughs> ตายตายมันยังไงวะโอ้ยหมูฝูงอะไรเนี่ย กินก่อนนะสัน โอ้ปลานี่ได้นี่ ยำอะไรทั้งนี้ตอนนี้ก็ห้อนแห้งโพดด้วย เนี่ย ปั่นเป็นปั่นนะครับ มาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องมากินแบบมิตรภาพเนาะเฮาบ่ต้องเกรงใจกันเนาะ ครับ เอาไปคุณน้ำ
เดี๋ยวไปทั้งนี้เลยเด้อ
น้ำมันนี่โอ้โหครับ
เอามาความเปลี่ยนนี่ก็ได้
ต้องจำน้ำไว้ล้นๆนี่ครับหงายขึ้นไว้โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
มาเด้อ
ช่วงคักเลย ขนาด
จำแคบหมูครับ
ทำเลือดเลย
แคบหมูกรอบ หมูกรอบสุดยอด ต้องยังยำอยู่
เอาพวกเราถ่ายเลย
เรื่องขนาดเด้อ
มาก
เอาพี่น้องมา
ผิดเลยมาก็เจ้า
จังแซ่บจังแซ่บ
ทั้งเดียวนี่ทั้งความไม่เอาทั้งความเนี่ย เขาแก่
ส้มตำ ปลาทอด ไข่ต้ม แคบหมูพี่น้อง จบแค่นี้ก็จบข่าวแล้ว
ยัดเข้าไป
ครับมาเนี่ย
เนี่ย ล้าง เออยังบอกกินหรอกเขาเหลืออะไรแล้ว
มันมากินปลาจากหัวนั่นนะคือว่า มากินปลานี่ปลาดุกเอาไม่เล่าเอาไม่
มันมียัง เฮ้ย
มันมากินกับเราว่าไม่กินกับไม่เล่าก็ได้
โอเคนี่มี
อะไรก็ได้ของมาหักดอกเฮ้ยกำลังเสียบ
มันห่างอยู่
โอ้หัวหอย ได้ละ
หน่อยโว้ย
คุณน่ะน้อยมาน้อย
นี่
มันห่างอยู่หรอกหลา
เนี่ยพุ่นอ่ะ นี่
มันหลายครับ
ฮะหอยขมหัวบักใหญ่เนี่ย
อยู่บ้านก็มีอย่างนั้นบ่เนี่ย
หอยขมกับถิ่นที่กันบ่มีหมองเลี้ยงโอ้ย
สุดยอดสุดยอด
ปล่อยร่องนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปล่อยภาษา
อยู่บ้านเขาเลี้ยงรักษาไฟสามันเด้อ
แมนปล่อยภาษาไปภาษามัน จะมายังเด้อ
มากินน้ำกันครับกินน้ำกันแซ่บๆครับ
ที่เราเนี่ยอยู่บ้าน
ทำมาตรฐานว่า
กินข้าวเที่ยงนะครับเนาะ กินแบบมิตรภาพ
บ้านนี้บ่มีหมอเลยมีหางเลย มีหลายมันคนมาหลายหลาย หากินเด้อ
ยุบตำหงแล้วระวังกัดนิ้วมือเจ้าของลำเรือครับ
หมู่กับปัจจุบันเลย แง่ของ อำเภอสวัสดิ์
<laughs> เพราะว่ามันแซ่บผิดปกตินะครับเนาะ
อำเภอสวัสดิ์อำเภอบ้านไหนวะ
อำเภอสวัสดิ์
ไข่ต้มนะครับ
นี่ของไหนได้มา
ไข่ต้มหมดเลย
ของเรื่องมา
นี่ยัง
เฮ้ย วัดบุรี
คนอยู่เสนา หมอดีสวัสดิ์
วัดบุรี
นี่นะครับไข่ต้มนะครับนะ
ถ้ามันตกก็ต้องเดี๋ยวไป เก็บของเมื่อบ้านแล้ว
ไป
บริษัทจีนกินได้
วัด
เอาไปเป็นคนจีนเนี่ย ทหารเป็นคนจีน ด้วยด้วยละ เงินเดือนมัน40,000 50,000เนาะ ขึ้นเชฟเลย
ยังแซ่บครับยังแซ่บมาพี่น้องมา กินข้าวเที่ยงกับเจียวเขมราฐเนาะกินข้าวเขาเรียกว่าซุ่มข้าวกันเนาะ ซุ่มข้าวกัน
หลายปีกว่าบาทนี่นะ
กินยังแซ่บๆบ่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนาะครับเนาะ
ทำบ้านนักกันได้เดียว
โควิดก็รู้สึกว่าชีวิตไปแล้ว
บ้านที่แล้วนะ ยังไม่ได้ไปไหน
บ้านเรียนก็มาเนาะ
โอ้แซ่บบ่อาจารย์ไง
ครับผมแซ่
โอ้โห
ว่าจะไปเลี้ยงไก่เลี้ยง
บอยู่ครับ
ครับ
เป็ดเลี้ยงไก่
ตำบักหุ่งกับจับ
อ้าววันนี้ให้สวัสดีมาสิเด็ดพิษเนาะสวัสดีครับกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หัวหอย
อ้าวคุณเทพครับคุณเทพ คุณณรงค์ครับตีใหญ่ครับตีใหญ่
สวัสดีครับ
อันนี้ซื้อก่อนนี่ลืมไปแล้ว
มานพ
มานพครับมานพ
มันต้องไป
ครับผม ไปเบิ่งคลิปจาก ใส่ชุดใส่เสื้อแดงที่จำได้ตัว สำหรับ
เดี๋ยวจะมาหลัด
FC ทั้งหลายบ่เสื้อแดงครับคนนี้ได้ใส่เสื้อแดง เนาะครับเนาะให้ชมแค่นี้พี่น้องเนาะเจ้าเข้มราก็สิได้นั่งกินเนาะครับ
เดี๋ยวจะว่าหิวเขาแล้ว
<laughs> ว่าเดี๋ยวพลาด ก็เลยบ่ได้กินน้ำหมูก็กินอยู่ดอกหว่า
กินเล่นๆด้วยเต็มที่
กินไปแซ่บๆคือกันล่ะ
ไปย้อนไปกันนั่นแหละ
เนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคันเห็นคันบ่กดไลค์กดแชร์กันแล้วแต่ คันมีความเมตตาสงสารกันก็กดไลค์กดแชร์ให้กันแน่กดติดตามนะครับเด้อ ช่องเจ้าเขมราฐนะครับเนาะทั้งเฟซ บุ๊กก็เขียวเขมราฐ ทาง YouTube ช่อง YouTube ก็เขียวเขมราฐ Channel นะครับ
เจ้าปีใหม่
ทั้ง TikTok ก็เขียวเขมราฐที่เก่าครับ สวัสดีนะครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามนะครับเนาะอย่าลืมติดตามกันเด้อ
ครับ
ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ